วันนี้ผมอยู่กับลุงจรูญนวลพลอย ท่านเป็นต้นแบบใน1โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ครับแห่งบ้านบ่อหลวง ที่นี่แหละครับคือเรื่องราวของเกษตรทฤษฎีใหม่ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
แรงบันดาลใจที่ทำโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับคุณลุง รู้สึกไงบ้างเริ่มต้นเลย
เลิกเดิมทีนะครับผมแบบมีอาชีพแบบปลูกพืชเชิงเดียวครับคือว่าปลูกอย่างเดียวครับปลูกอย่างเดียวแล้วก็มีรายได้ปีครั้งเดียวครับแล้วพอดีเราก็มาทำแบบ โครงการตามราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับเป็นเอามาเป็นต้นแบบครับนำความรู้แล้วไปอบรมที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริเอามา
ครับ
ประยุกต์ใช้ในแปลงของผมนี่แหละครับ ทำจนว่าปลูกขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ปลูกไม้ผล ปลา3อย่างประโยชน์4อย่างแล้วสามารถที่ว่าดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ
เมื่อก่อนในอดีตนะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไง
พื้นที่ตรงนี้เป็นที่เป็นป่าอ้อยทั้งหมดครับเนี่ยแถวนี้นะครับเป็นป่าอ้อยทั้งหมดครับปลูกอ้อยเนี่ยก็ต้องใช้แรงงานเยอะครับ
ครับ
แรงงานเยอะเช่นหนึ่งก็ใช้สารเคมี มันปัญหาก็ที่ว่าใช้สารเคมีมากนะครับเพราะว่าหนึ่งใช้ปุ๋ยใช้ยาเคมีอันเนี้ย
ครับ
แล้วสภาพดินเนี่ยจะเสื่อมโทรมแล้วเราเริ่มมาใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ปลูกพืชแบบผสมผสานแล้วอันนี้เราก็ใช้หญ้าแฝกของในหลวงท่านนะครับมาปรับปรุงพื้นที่นะครับทุกวันนี้ดินสามารถที่ว่าปลูกผลผลิตได้นี่แหละครับเนี่ยจากพื้นที่ดินโล่งๆนะครับเช่น มายมชิดเนี่ยครับก็ออกผลผลิตให้แล้วครับเนี่ย
ประโยชน์ของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับจะทำให้ยั่งยืนนะครับคุณลุงบอกต้องมียังไงบ้าง
เราต้องมองด้วยว่าเราต้องปลูกแบบหลักๆปลูกปลา3อย่างประโยชน์4อย่างคือว่าเกษตรกรเนี่ยยังมองข้ามไปผมก็เลยจับจุดว่าหนึ่งก็มีพวกไม้ผล ไม้ใช้สอยก็ไม้ไผ่นู่นแหละครับ ไม้สร้างบ้านก็เป็นพวกไม้สะเดาจะเป็นไม้สะเดาอยู่นะครับไม้สะเดาอันนี้ไม้สร้างบ้าน แล้วไม้มรดกตรงนู้นนะครับเป็นไม้ประดู่ ไม้แดงไม้พยุง
คุณลุงจรูญ
ครับ
แล้วลงมือทำแล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงและที่สำคัญที่สุดครับสร้างรายได้ยังไงบ้าง
คือว่า เมื่อเราทำแล้วเราสามารถที่ว่าหนึ่งมีรายได้รายวันรายได้รายวันก็คือพืชผักต่างๆครับเช่นกะเพราพวก
ครับ
จะอมพวกอะไรนี่ครับแล้วก็ปลาเลี้ยงในสระครับรายได้สัปดาห์ก็พวกไอ้นี่พวกกล้วยนี่ครับกล้วยพวกกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ต่างๆเนี่ยเมื่อตะกี้เนี่ยที่ผมตัดนะครับแล้วก็
ครับ
รายได้รอบเดือนก็ใช้มะพร้าวน้ำหอมครับก็ตัดในรอบเดือนเราก็ตัดครับรายได้ปีก็เช่นมะม่วงพวกนี่แหละครับพวกกระท้อนพวกอะไรเนี่ยปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งแล้วก็ไร่อ้อยส่งโรงงานผมก็ยังปลูกอยู่เพราะว่าผมจะแบ่งเนื้อที่เป็นโซนๆครับ ทีนี้ก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องครับสามารถที่ว่ามีเงินเก็บแล้วก็มีเงินใช้หนี้แล้วมีเงินใช้อย่างพอเพียงครับอันนี้ก็ไม่เดือดร้อนครับ
ก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นจุดดินปรานบุรีใช่ไหมครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบ เพราะว่าบ้านบ่อหลวงคือเวลาน้ำมาก็มันก็หายไปแล้วก็ต้องแนะนำว่าให้ขุดสระเก็บน้ำไว้เพื่อใช้ในยามฤดูที่น้ำขาดแล้วก็มาวางผังแปลง มาเซตว่าดินเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างก็ใช้ให้การแนะนำการปรุงดินแล้วก็ให้การจัดการในเรื่องการจัดการดินกับพืชเก็บดินตามค่าวิเคราะห์ดิน การเก็บดินเพื่อวิเคราะห์เพื่อ ให้เขาจัดการดินจัดการดินตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อจะให้ผลผลิตที่ออกมาดีที่สุดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ที่แบบที่เป็นรูปแบบจริงๆที่แบบมีสระน้ำมีนาข้าวมีพืชไร่พืชสวนมีที่อยู่อาศัยแบบของอนาคตข้างหน้าที่เกษตรกรสามารถ จะเลี้ยงตัวเองได้
ค่ะก็คือโครงการตัวนี้เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการทำเกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะก็คือจะมีทั้งในส่วนของการทำพืชผักมีไม้ผลมีสระน้ำ ตรงแล้วก็อย่างของปศุสัตว์ก็อาจจะมีการสนับสนุนในเรื่องของพันธุ์สัตว์ซึ่งเป็นหลักการเบื้องต้นที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราโครงการนี้ทำให้เกษตรกรก็คือได้อยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองแล้วก็ทำงานในพื้นที่ไม่ต้องไปพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ในช่วงสถานการณ์โควิดก็คือการอยู่ที่บ้านเราทำงานดีกว่าไปอยู่พื้นที่ห่างไกลแล้วก็ในช่วงนี้ก็จะมีเกษตรกรหรือแรงงานทั่วไปบางทีตกงานกันเยอะก็คือเราทำงานที่บ้านเรา ก็จะดีกว่าไปทำงานที่พื้นที่อื่นนะคะ
เอาง่ายๆว่าวันนี้นะครับเรื่องของ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคุณลุงทำอยู่แล้วแล้วเข้าโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับลุงกำลังดำเนินการต่อ ในอนาคตนะครับหลังจากจบโครงการนะครับคุณลุงคาดหวังยังไงบ้าง
คาดว่าผมก็เมื่อทำโครงการเนี่ยผมจะคิดว่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ของตำบลเช่น หนึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลห้วยไทรเหนือด้วยเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จนะครับขอว่าก็หน่วยงานต่างๆก็ ช่วยอนุเคราะห์มาสนับสนุนงบประมาณด้วยครับเนี่ยต่อไปจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของตำบลห้วยไทรเหนือแหล่งเดียวของว่าหนึ่งโครงการหนึ่งตำบลคือว่าที่บ้านบ่อหลวงนี่อย่างเดียวครับ
คุณผู้ชมครับถ้าบอกว่าการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงดีไหม นี่คือคำตอบครับ วันนี้คุณลุงจรูญตอบโจทย์ได้ดีนะครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานี่แหละครับที่ทำให้เราเห็น และนี่คือเรื่องราวของ1โครงการซึ่งเป็นโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้ขออนุญาตไปก่อนสวัสดีครับ